น้องสาวต้องทะเลาะกับสามีเป็นประจำเพราะทั้งคู่มีพื้นฐานโทสะจริตไม่ค่อยจะยอมกัน วิธีแก้ไขก็ต้องเริ่มที่น้องสาวก่อน ไปบอกน้องสาวให้ยิ้มกับเขาก่อนเถอะจ๊ะ ยิ้มทุกวันเลย ยิ้มแล้วก็พูดเขาดีๆโอ้คุณหล่อจังเลย ไม่ขัดคอยอตะบันยอไปเรื่อยๆโอ้คุณสุดยอดชั้นหนึ่งเจ๋งแจ๋วว่าไปเรื่อยเลย โอ้ยผู้ชายมันชอบอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ อย่าลืมนะลูกนะไปบอกน้องสาว บอกโยมน้องโยมน้อง ยิ้มนะ ยิ้มเย็น หยุดไปเรื่อยๆ พอจะว่าอะไรก็ไปอมน้ำเนี่ย อมไว้ แต่ว่าคำถามว่า <laughs> ควรจะอมทั้งคู่แล้วอมคนเดียว หรืออมทั้งบ้าน <laughs> น้ำนิ่มหรือน้ำแข็งก็ได้ให้อมไว้จะได้ใจเย็นไง อันน้ำแข็งก็ดีเหมือนกันเอาก้อนโตๆหน่อย <laughs> ถ้าใจยังไม่เย็นปากมันจะเย็นก่อน <laughs> คือให้ปากกล้ามเนื้อตรงนี้มันชาแล้วมันตายพอกล้ามเนื้อตาปากขยับไม่ได้ใช่ไหม มันก็หรือพูดไม่ค่อยถนัด <laughs> แต่ที่สำคัญคือยิ้มไว้ ยิ้ม เขาว่าอะไรก็ยิ้ม เดี๋ยวเขาก็หมดอารมณ์เองและชื่นชมไปเรื่อยเลย ไม่ขัดคอยอตะบันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่าลืมนะคำนี้ไปบอกนะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวจะดีได้ซ้ำไป แล้วให้ไปติดจานดาว <laughs> เพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตให้มากๆจะได้เข้าใจและก็ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องขึ้นจ้ะ